นะคะ มันบดบังจนเหมือนเราไป retouch ภาพเลยก็ว่าได้การถ่ายรูป สวัสดีค่ะมาชบเห็นไหมมาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้วนะคะ วันนี้นึกได้รีบมาบอกมากล่าวกันเลยนะแต่เคยดูช่อง 9 สมัยก่อนนะคะ ดูช่อง 9 เมื่อแบบหลายปีมาก เขาทำเกี่ยวกับเรื่องว่าแต่งหน้าอย่างไรให้ลบริ้วรอยและให้ดูหน้าเด็กลง 10 ปี แล้วก็จำเทคนิคนั้นใช้มาตลอดนะคะ เป็นเทคนิคของสาวเกาหลีนั่นเองแล้วแบบเฮ้ยทำแล้วปังมากริ้วรอยที่เห็นผลแบบชัดๆเลยนะคะ มันบดบังจนเหมือนเราไป retouch ภาพเลยก็ว่าได้การถ่ายรูปปุ๊บหายไปเลยริ้วรอยคือนี่ร่องแก้มหน้าผากและริ้วรอยตรงหางตานี่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไง ไปค่ะ
ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะก่อนอื่นต้องเข้าใจกันนะจุดที่มันทำให้เราดูแก่คืออะไรก็คือริ้วรอยก็คือใบหน้าที่มันบุ๋มลงไปเราจะทำยังไงให้มันดูเต็มนะคะเทคนิคเนี้ยจำมาจากเกาหลีเลยนะดูมานานแล้วด้วยนะคะเราใช้ได้จริงคือนำไฮไลท์นะคะค่อยๆใช้แปรงแบบนี้นะและค่อยๆไลท์ลงไปตรงร่องต่างๆนะคะเอาทีละเทคนิควันนี้บอกอันนี้ก่อนนะคะที่ใช้ด้วยตัวเองมาตลอดทำเบาๆเบาๆตรงที่มีริ้วรอยนะร่องแก้มเนี่ยสิ่งสำคัญทำให้มันดูตื้นขึ้นรับรองคุณจะดูหน้าเด็กลงนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเทคนิคอื่นๆอีกต่อไปวันนี้เลือกของ Q Press นะคะสีออกเป็นโทนเหลืองเพราะเราไม่ได้คนขาวมากนะคะเหมือนสาวเกาหลีออกเป็นโทนแบบเหลืองทองบอกเลยว่ามันจะช่วยให้เติมเต็มชั้นผิวขึ้นมาแล้วมันหลอกตาคนพอคนมองแล้วปุ๊บอุ๊ยหน้าเต็มหน้าดูไม่แก่จริงๆแล้วตรงไหนที่มันบุ๋มมันลึกลงไปเอาเติมเข้าไปค่ะจะทำให้หน้าเราสว่างแต่ควรเลือกสีไฮไลท์ที่เป็นออกน้ำตาลทองหรือเป็นสีแบบออกเหลืองทองไม่ควรเลือกสีชมพูสีขาวเพราะว่าโทนของคนไทยเรามันไม่ได้ขาวมากเหมือนเกาหลีนะคะลองใช้เทคนิคนี้ดูแล้วร่องแก้มร่องน้ำหมากริ้วรอยพอเวลาถ่ายรูปปุ๊บมันจะจางลงเยอะมากค่ะ
หวังว่าคงเป็นทริคทุกคนให้ได้ประโยชน์ในการแต่งหน้าเพิ่มนะคะ บอกเลยว่าสำหรับ Madam ming แล้วใช้เทคนิคนี้ตลอดแล้วคนจะคิดว่าเฮ้ยแกเป็นคนที่หน้าเด็ก แล้วก็ดูแล้วเหมือนคนไม่แต่งหน้าเยอะไม่มีริ้วรอยจริงๆก็มีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานั่นแหละ40 กว่ายังไงก็มียังไม่ได้โบท็อกยังไม่ได้ฟิลเลอร์ยังไงก็ต้องแก่ไปตามอายุนะแต่เราใช้วิธีไฮไลท์นี่แหละพอทำปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่เห็นไปเห็นไหมว่าทุกอย่างมันดูเบลอขึ้นมันทำให้เรื่องแสงและเงามันช่วยเราได้เยอะเมื่อจะถ่ายรูปหรือไปเข้าใกล้ใครอะไรก็แล้วแต่ตัวไฮไลท์แต่ต้องเลือกเป็นเนื้อละเอียดนะเลือกเป็นดุ้นๆเม็ดๆไม่ได้นะมันจะยิ่งไปใหญ่เลยแล้วก็แปรงก็ควรจะเป็นแบบว่าที่เป็นแบนๆแบบนี้เพราะว่ามันไม่หนักมากเกินไปนะคะพอเรา ไฮไลท์ แตะเบาๆอ่ะมันจะทำให้ไม่เน้นร่องนะคะร่องจะดูตื้นขึ้นทันตาเห็นเลยเห็นไหมคะลองไปใช้ดูแล้ววันหลังมีอะไรก็จะมาบอกกันอีกติดตามกันเอาไว้นะคะ